สบายดี เอฟ ซี มาทุกทุกคนเนาะ วันนี้มาต่อนกกรงหัวจุกทุกคน อยู่เทิงเหล่านี้มีสองตัว ห้องเทิงเหล่านกต่อเขาไปเกาะอยู่ลุ่มฮะ ทีมงานเราไปเกาะทั้งหมด ฮะมันบินอยู่เทิงนี่ เห็นสองตัวตอนนี้นะ มีสองตัว บินไปพุ่นเลย เจ้ามันสิกามาหานกต่อบ่เนาะ ลมก็บักแห้งๆนึงมื้อนี้นะ ลมแห้งทุกคน ลมแห้งขนาด บินไปพุ่นแหละสองตัวนะ บินขึ้นไปพุ่นแหละ ฮ้อนนะทุกคนตอนนี้ จังนกไปทางใดแหละ เมื่อกี้ห้องอยู่ทางป่านี่สองตัว มันแห่เนาะ มันลักเลยนะนกอะ เป็นคนมาต่อลายเลยแทน มาเมื่อกี้จอดรถไว้ฮะ นกก็ฮ้องเลยได้ นกเขาก็ฮ้องตอบเลย แล้วมาเกาะอยู่ฮะ ทีมงานเขาไปต่อทั้งทีมงานเขา มันวนนกต่อเลย อยู่เป็นคู่เนาะ มันมาเป็นคู่เป็นคู่เห็นเป็นคู่อยู่ คู่หนึ่งสองคู่เนี่ย มันห้องแถวบนทุกคน มันบ่กล้าลงมาหานกต่ออะ จะมันเป็นหยัง นกต่อก็ห้องจนเมื่อยเลย ยังบ่มีตัวใดลงมาหาซ้ำ นะห้องแถวปอมภูน่ะ แถวกลางเครื่องภูแถวนี้แหละ นี่ เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวอยู่ สองสามตัวนี่แหละ ลมก็บาดแห้งบาดค่อยเนาะลมพัดมาเนี่ย เริ่มมาแล้วพัดลม อ๋อบินไปที่ตรงนั้น บินลงไป ผ่านมาแล้ว อ้าว ผ่านมาแต่ทางนกเฮาอยู่พุ่น บินผ่านมาเนี่ย ลงไปพี่ บินผ่านมาแต่เลี้ยวถึงเลยทุกคน บินมานี่ ลงไปลง ไปเบิ่งดูทุกคนเห็นบินสองตัวเนาะบินกายไป สองสามตัวเนี่ยบินพุ่นแหละ บินไปพุ่นพุ่น ไปอยู่ป่าตัวพุ่นแหละเล่าตัวพุ่นน่ะ มันลงหานกเขาซะ บ่ลงใช่ไหม เอ๊ะไปอีกตัวนึงแล้วทุกคนไปอีกตัวนึงแล้ว อีกตัวนึงแล้ว โอ้ ไปอีกแล้วตัวนึงแล้ว การลงหานกซ้ำเนาะ ให้ไปย้ายบ่อนก่อนทุกคน ย้ายไปบ่อนใหม่ก่อน วันนี้บกล้าลงไปตื้มอีกตัวหนึ่งเลย บินไปบินไป เดี๋ยวสิหมานเนาะ มัน มันบ่ลงมาซับ นี่ อันนี้เราก็ เกาะไว้เนี่ย โอ้นกสิมา นกสิลาอยู่ เนี่ยให้ก่อนย้ายก่อน มาบนใหม่เลยเนาะตอน บอนมันลงอาบน้ำอยู่นี่ทุกคนเนี่ย บอนมีก้อนหินอยู่นี่ มันลงอาบน้ำเนาะ ลมก็แห้งขนาดลมนะ บนบ่อนนี้เป็นบ่อนที่สามเนาะย้ายมา นกมันห้องอยู่พังพุ่นน่ะ เนี่ย ไปเดี๋ยวสิยับออกก่อนเนาะ ก็ต่ำๆมันเลย บอนที่สามแล้วบอน นำมาบอนใหม่เนาะ นกมันบินอยู่ เราพุ่น โอ้ ยานเทิงป่าทุกคน ห้องป่าเรื่องเลย เชิงเหล่าบ่บ่สูงสูง ห้องอยู่ทางป่าทางนี้ เมื่อกี้นกป่ามาสองตัวทุกคน บ่โตนเฉยเนาะ โอ้ ห้องอยู่เล่าเนี่ย โอ้มาสองตัว บ่โตนจักตัว เลยท่าทาย นั่งจอบทายอยู่ เอาเลย เตะได้กระโต สิคืนนี้ก็ โอ้บ่โตบ่โตนเฉยทุกคน ตัวใหญ่ๆก็งามมันมานะ มาสองตัว เป็นว่าเกาะต่ำบนบ่เนาะ นี่แหละ ยันเกาะต่ำโพดเนาะ ตอนนี้ก็ กลับเลยเนาะ นกมันลงอาบน้ำแถวนี้นะ เขากลับลงมาต่อแถวเก่าอีก มันหนีขึ้นหมดเลย ลูกใบนะลงอาบน้ำ สิกูนกต่อแล้วบัดนี้นะ สิเดินทางกลับเมื่อแล้วบัดนี้ และ ถ้าเบิ่งมื้ออื่น ถ้าตามเบิ่งมื้อหน้าพู้นเลยเนาะ เห็นมันลงอาบน้ำแถวห้วยนี่ ห้วยน้ำนี่เนาะ เราก็ มาดักมันอยู่นี่มือ ไปเจอกันคลิปหน้าทุกคนเลย เนี่ยสองอัน กำลังเมื่อเด้อทุกคนตอนนี้ นกเห็นนกอาบน้ำลายอยู่เนาะแต่บ่ได้ บ่หมาน พะเนียด ของเฮากับของทีมงาน ทีมงานเขาไปต้อนคุม คุมอืดอยู่